ค่ะเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภานะคะ ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศในเบื้องต้นก็เห็นด้วยกับ ผู้ชี้แจงในวันนี้นะคะว่าการทำโครงการสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็แต่ละหน่วยงานก็พยายามที่จะดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติให้ดีที่สุดนะคะโดยการเข้าร่วมในการ เสนอ โครงการสำคัญนะคะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ย เมื่อปี 63 เนี่ยเราก็ได้จัดเวิร์กช็อปนะคะกับ หน่วยงานภายในกระทรวง เพื่อที่จะเร่งพิจารณาโครงการสำคัญขึ้นมา ทั้งของในกระทรวงเอง แล้วก็ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในฐานะที่กระทรวงเป็นเจ้าภาพแผนแม่บทการต่างประเทศนะคะ เราก็มีโครงการที่เสนอขึ้นมาเนี่ยรวมทั้งหมด 40 โครงการ โดยมีโครงการของกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยจำนวน 10 โครงการ ซึ่งมีโครงการที่สำคัญมากนะคะ แทบจะทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC แล้วก็การเป็นเจ้าภาพการประชุม BIMSTEC หรือในภาษาไทยที่เราเรียกว่าโครงการยุทธศาสตร์ ความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลเพื่อความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็มีกำหนดว่าไทยจะเป็นเจ้าภาพในปี 65 รวมถึงมีข้อเสนอโครงการจัดทำฐานข้อมูลคนไทยในต่างประเทศ ซึ่งเป็นข้อเสนอ ที่กระทรวงการต่างประเทศรับมาจากคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนะคะ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าการจัดทำโครงการทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้รับอนุมัติในปี 65 แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทางกระทรวงก็เล็งเห็นว่ามันมีความสำคัญมาก แล้วก็จำเป็นที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นนะคะ ก็ในส่วนของเรื่องการดำเนินงานในโครงการทั่วไปปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้บรรจุโครงการเหล่านี้เข้ามา ตามที่เราได้รับงบประมาณจากสำนักงบประมาณในการดำเนินโครงการนะคะ ซึ่งอาจจะมีงบประมาณที่ได้รับไม่ได้เท่ากับที่เราขอไป แต่ว่าก็จะเป็นโครงการปกติที่เราจะต้องผลักดันให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ในส่วนของแนวทางแก้ไขเนี่ยใน การจัดทำโครงการปี 66 เนี่ยทางเราก็ได้พยายามประสานกับทางสสช.นะคะเพื่อที่จะรับทราบ ข้อเสนอแนะในการจัดทำโครงการให้ตรงกับการประเมินผลมากขึ้นนะคะ ซึ่งเบื้องต้นก็ได้รับคำแนะนำว่ามัน อาจจะเป็นการประเมินทางสถิติ ซึ่งเราก็จะต้องพิจารณาการจัดทำเนี่ยให้มีห่วงโซ่คุณค่าเนี่ยมีความชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็มีความครอบคลุมให้ละเอียดในการกำหนดเป้าหมาย output outcome ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงก็ได้ นำเสนอโครงการสำคัญนะคะในฐานะเจ้าภาพแผนแม่บทการต่างประเทศเนี่ยจำนวน 30 โครงการ ซึ่งก็ยังคงยืนให้มีโครงการของกระทรวงเนี่ยจำนวน 10 โครงการเท่าเดิม โดยที่ได้นำโครงการที่เราไม่ได้รับอนุมัติในปี 65 เนี่ยมาเสนอใหม่ในปี 66 ทั้งนี้ตามที่ได้รับการแชร์ข้อมูล ความกรุณาจากท่านกรรมาธิการความมั่นคงเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางเราก็ทราบว่าภายใต้แผนแม่บทการต่างประเทศเนี่ยจาก 30 โครงการเราได้รับอนุมัติจำนวน 11 โครงการ แต่ว่ายังเพียงจะทราบในหลักการว่ามันเป็นไปตามแผนแม่บทการต่างประเทศ แต่ว่าจะยังไม่ทราบว่าโครงการที่กระทรวงการต่างประเทศได้พยายามปรับปรุงแก้ไขแล้วเนี่ย มีกี่โครงการจากจำนวน 10 โครงการที่ได้รับอนุมัติเป็นโครงการสำคัญนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทางกระทรวงก็ จะพยายามที่จะ หารือกับทางสสช.ในด้านทางเทคนิคต่อไป เพื่อให้เราสามารถที่จะจัดทำโครงการให้บรรลุผลสำเร็จตามยุทธศาสตร์ชาติได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ